ครอบครัวสามีเห็นทีจะคลั่งรัก เฟเรสตี้ซาฮาร์ดพ่อที่เป็นท่านเขาเพิ่งเสีย แต่ก็ยังดีที่มีแม่เลี้ยงใจดี น้องสาวแสนน่ารัก และคนรักที่คอยอยู่เคียงข้าง ทำให้เธอผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้ ว่าไปนั่น ถูกแม่เลี้ยงวางยาพิษหวังฮุบสมบัติ สามีกับน้องสาวก็แอบแซบกัน สุดท้ายแล้วก็โดนหักหลัง และ bad end แต่ในตอนนั้นเองไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เธอย้อนเวลากลับมา เฟเรสตี้ได้ยื่นข้อเสนอกับท่านแกรนดยุคเทเดโอลาพิเลียน ว่าเธอเนี่ยจะเป็นเจ้าสาวกำมะลอให้ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิง แลกกับการปกป้องเธอจากพวกแม่เลี้ยง แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ ตระกูลต้องสาปที่มีเลือดเป็นพิษ กับเลดี้ที่กินเข้าไปแต่ไม่ตุยแถมฟื้นคืนชีพกลับมา แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมทุกคนในบ้านถึงชอบสะใภ้คนใหม่ขนาดนี้ เอาแล้วสิ ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมตระกูลนี้ถึงต้องสาปและนางเอกของเราเนี่ยย้อนเวลากลับมาได้ยังไง ก็อย่าลืมไปอ่านต่อได้เลยที่ Line Webtoon